ไปเตะบอลมาพี่
เตะบอลที่ไหนครับ
บางโปง
บางโปงแล้วกำลังจะไปไหนกัน
เราจะกลับบ้านพี่
แล้วมันก็ขี่มาถามว่าเรียนไหนแล้วมันก็กระโดดลงรถแล้ว
มันมาไงนะลูกมันหนูขี่กันมา3 คนใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูกำลังโค้งมา
แล้วไงลูก
เนี่ยแล้วหนูก็มาล้มตรงนี้เพราะมันตัดหน้าหนูแล้วอีกแล้วมันก็วิ่งมาไอ้นี่อยู่
เขาได้พูดอะไรไหมคนร้ายได้พูดอะไรไหม
มันบอกว่าเรียนไหน
แล้วไงอีก
หนูก็ไม่ได้พูดอะไรอยู่ดีๆมันก็ไอ้นี่มันก็วิ่งมาแล้วก็ยิงมันเลย
ไปเตะบอลมาพี่
เตะบอลที่ไหนครับ
บางโปง
บางโปงแล้วกำลังจะไปไหนกัน
เราจะกลับบ้านพี่
กำลังกลับบ้านตอนนั้นเรามากันกี่คน
สามคนพี่
มีเราแล้วก็คนโดนยิงแล้วก็แฟนเขาใช่ไหม แล้วยังไงต่อลูก
แล้วเขามายังไงไม่รู้เขายิงเพื่อนผมเลย
เรารู้จักเขาไหมคนร้ายอ่ะ
ไม่รู้จักพี่
เขาใช้ปืนแบบไหนเราเห็นไหม
ปืนปากกาพี่
เห็นเลยว่าเป็นเบอร์ปากกาใช่ไหม แล้วคนยิงเขามากี่คนลูก
มาสามคันพี่
มา3 คันเหรอ คันละกี่คน
สาม
ก็9 คนนะเด็ก ใช่ไหม แล้วพอเขายิงเพื่อนเราแล้วก็ทำไงอีก
เขาขับหนีทางนู้น
เขาได้ลงมาใช้มีดฟันอะไรไหม แล้วเราเขาไม่ทำร้ายเราเหรอ
ผมวิ่งไปก่อนวิ่งไปตามคนก่อน
แล้วรถล้มไหมตอนนั้น
รถล้มพี่
ล้มแล้วเราก็วิ่งเลยใช่ไหม
แล้วมันก็ขี่มาถามว่าเรียนไหนแล้วมันก็กระโดดลงรถแล้ว
มันมาไงนะลูกมันหนูขี่กันมา3 คนใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูกำลังโค้งมา
แล้วไงลูก
เนี่ยแล้วหนูก็มาล้มตรงนี้เพราะมันตัดหน้าหนูแล้วอีกแล้วมันก็วิ่งมาไอ้นี่อยู่
เขาได้พูดอะไรไหมคนร้ายได้พูดอะไรไหม
มันบอกว่าเรียนไหน
แล้วไงอีก
หนูก็ไม่ได้พูดอะไรอยู่ดีๆมันก็ไอ้นี่มันก็วิ่งมาแล้วก็ยิงมันเลยแล้วก็ฟันมันเลยมันลุมฟันอย่างเดียวหนูก็เลยบอกว่าหนูเป็นผู้หญิงนะหนูเป็นผู้หญิงนะมันก็จะฟันหนู
คนร้ายก็คือคนร้ายลุมยิงแล้วก็ลุมฟันแฟนเราเลยใช่ไหม
ใช่
เราเห็นปืนไหมลูก
เห็นแต่เป็นจุดประกา
อ๋อ เราเป็นคนขับรถมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ